สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่าความจริงของตัวเชื่อมประพจน์เนาะโอเค ถ้าเราพร้อมแล้วไปเริ่ม
ทบทวนก่อนเนาะตัวเชื่อมในบทตรรกศาสตร์มีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ได้แก่ตัวเชื่อมและ ตัวเชื่อมและ ตัวเชื่อมหรือ ตัวเชื่อมถ้าแล้ว แล้วก็ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อแต่ยังไม่จบนะ ยังมีอีกตัวหนึ่งใช่ป่ะ ก็คือตัวเชื่อมนิเสธ
ค่าความจริงของแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ ไปค่ะทวนจากประโยคนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถเขียน ออกมาเป็นประพจน์เนาะในรูปสัญลักษณ์ได้เป็น ตอนแรกเราดูก่อนและนี่คือตัวและ กำหนดให้ตรงนี้นะคะ แทนประพจน์ P เราต้องใช้ตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะ ตรงนี้แทนประพจน์ Q เราก็จะได้ออกมาเป็นว่า จากข้อความนี้เนาะ ก็สามารถเขียนอยู่ในรูป P และ Q ได้นะคะ ทีนี้เรามาดู นิเสธของประพจน์คืออะไร นิเสธของประพจน์ก็คือครูบอกแล้วว่านิเสธคือ ค่าตรงข้าม หรือ คำว่าไม่ เรามาดูทีนี้ จากข้อความนี้ 4 มากกว่า -5 นิเสธของมันคืออะไร ครูบอกแล้วว่านิเสธต้องเติมคำว่าไม่ ฉะนั้นนิเสธของมันก็คือ 4 ไม่มากกว่า 5หรือสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ 4 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ก็คือ ตรงข้ามมากกว่าเนี่ยคืออะไรคะ ก็คือน้อยกว่าใช่ไหม น้อยกว่า ทำไมต้องมีเท่ากับ เพราะถ้าสมมุติเราเขียนเป็นสัญลักษณ์มากกว่าเป็นแบบนี้ ตรงข้ามเป็นน้อยกว่า แต่ฝั่งเนี้ย มันไม่มีเท่ากับใช่ไหมแต่ฝั่งเนี้ยเราก็ต้องใส่เท่ากับให้มันด้วย เพราะมันตรงข้ามกัน ฉะนั้น ตรงข้ามมากกว่าก็คือน้อยกว่าเท่ากับ ถ้าน้อยกว่าตรงข้ามก็คือมากกว่าเท่ากับ โอเค ทีนี้เรามาดู 12 บวก 7 เท่ากับ 19 นิเสธของมันคืออะไรลูก ตรงข้ามของเท่ากับก็คือไม่เท่ากับแบบนี้เอง 5 ลบ 6 น้อยกว่า 0 ตรงข้ามของมันคืออะไร คือมากกว่าใช่ไหม แต่อย่าลืมต้องเป็นมากกว่าเท่ากับแบบนี้ หรือจะใช้คำว่า ไม่น้อยกว่าก็ได้ โอเคไหม สัญลักษณ์นี้แทนคำว่า ไม่ น้อยกว่า ทีนี้ต่อมา ค่าความจริงของมันคืออะไรลูก ค่าความจริงมันจะตรงข้ามนะ โดยครูกำหนดให้ประพจน์ P แทนนนอ่านหนังสือ แสดงว่า not P มันมีนิเสธมันจะเป็นตรงข้าม มันต้องมีคำว่าไม่ ไม่อ่าน อันแรกถ้า P มีค่าความจริงเป็นจริง not P ต้องมีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นเท็จนะคะ ตรงข้ามกันเฉยๆ ต่อมาบรรทัดที่2นนท์อ่านหนังสือไหม ไม่นะคะ นนท์ดูทีวี ฉะนั้นประพจน์ P เป็นเท็จ ประพจน์ not P ล่ะ นนท์ไม่อ่านหนังสือ ใช่หรือไม่บรรทัดที่2ใช่นะคะ ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริง ฉะนั้นให้เราสรุปว่า นิเสธก็คือ ค่าตรงข้าม นิเสธ คือ ค่าตรงข้าม นะแบบนี้โอเค ตัวและเป็นยังไงตัวและ ดูจากสถานการณ์นะคะครูกำหนดให้ประพจน์ P ก็คือ ปอใส่เสื้อสีขาว ประพจน์ Q ก็คือปอใส่กางเกงสีฟ้า ประพจน์ P และ Q ก็คือปอใส่เสื้อสีขาวและใส่กางเกงสีฟ้าดูสถานการณ์แรก ปอใส่เสื้อสีขาวไหมแสดงว่าประพจน์ P ตรงนี้มีค่าความจริงเป็นจริง ปอใส่กางเกงสีฟ้าไหม ปอใส่สีฟ้าแสดงว่าประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นจริง แล้วประพจน์ P และ Q ล่ะคะ เป็นจริงไหมเขาใส่เสื้อสีขาวเขาใส่เสื้อสีฟ้าฉะนั้นมันก็ต้องเป็นจริง ทีนี้เรามาดู บรรทัดที่2ปอใส่เสื้อสีขาวไหมก็จริงนะคะจริงๆแต่ปอใส่กางเกงสีฟ้าไหมไม่นะคะเป็นเท็จ เราก็เลยบอกว่า P และ Q เนี่ยมันจะเป็นเท็จโอเคเนาะ บรรทัดต่อมาก็คล้ายๆกันนะคะ ฉะนั้นนะลูก สรุปว่า ค่าความจริงของตัวเชื่อมเนี่ยก็คือ จริงและจริงเป็นจริงเท่านั้น เจอเท็จ ได้ค่าเท็จเลยโอเคไหมคอนเซ็ปต์มันอยู่ตรงนี้จริงและจริงเป็นจริงเท่านั้นเจอเท็จเท็จเลย นะ ทีนี้ดูค่าความจริงของตัวเชื่อมหรือ ค่าความจริงของตัวเชื่อมหรือคืออะไร ความหมายของหรือคืออะไรคะคือ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างเช่นครูบอกว่า1หรือ2นักเรียนอาจจะตอบแค่1ก็ถูกตอบแค่2ก็ถูกจะตอบทั้ง1กับ2อย่างเงี้ยก็ถูก หรือนะคะ อันใดอันหนึ่งเป็นจริงหรือทั้งสองอันก็เป็นจริง เรามาดูตารางกัน เรามาดูเนาะโค้ด PQ เนาะ ทีนี้นักเรียนดูบรรทัดที่มันแตกต่างคืออะไรลูกบรรทัดสุดท้ายใช่ไหมคะก็คือ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท่านั้น ตัวเชื่อมหรือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท่านั้น เจอจริงตอบจริงเลยโอเคไหมเท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท่านั้นเจอจริงตอบจริงเลย ตัวเชื่อมหรือนะคะคอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้เท็จ หรือเท็จ ได้เท็จ เท่านั้น เจอจริงตอบจริงเลยทำไมว่าอย่างนั้นดูหรือเจอจริงก็เป็นจริงเห็นไหม เจอจริงคือจริงเลยโอเคไหมคะเรากำหนดให้2บวก3มากกว่า7เป็นประพจน์ P 7บวก5มากกว่า9เป็นประพจน์ Q ทีนี้เรามาดู ประพจน์ P เนี่ย มีค่าความจริงเป็นจริงไหม2บวก3มากกว่า7จริงไหมคะ ไม่จริงเนาะมันก็เป็นเท็จเขียนลงไปตรงนี้7บวก5มากกว่า9จริงไหม มีค่าความจริงเป็นจริงทีนี้เรามาดูเวลาเราจะหาค่าความจริงเราต้องไปดูอันดับแรกคือดูตัวเชื่อมก่อนคือตัวเชื่อมอะไรตรงนี้ตัวเชื่อมและใช่ไหมฉะนั้นเราต้องกลับไปคิดว่าเอ๊ะ และครูบอกให้ท่องว่ายังไงนะเมื่อกี้และคือ จริงและ จริงเป็นจริงเท่านั้นนะคะเจอเท็จเป็นยังไงลูกตอบเท็จเลยนะคะแสดงว่าข้อนี้ก็มีค่าความจริงเป็นเท็จ โอเคมีสี่ขาหรือหมีมีนอแล้วก็กำหนดให้เป็น P หรือ Q ทีนี้เราก็มาดูเอ๊ะ P ของเราเนี่ยไก่มีสี่ขาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นเท็จนะคะ หมีมีนอเป็นจริงหรือเป็นเท็จเป็นเท็จนะคะทีนี้ให้เรามาดูเวลาเราหาค่าความจริงเราต้องดูว่ามันคือตัวเชื่อมอะไร มันคือตัวเชื่อมหรือครูปุ๊กบอกว่ายังไงคะ เท็จหรือเท็จเป็นไงลูกเป็นเท็จเท่านั้นใช่ไหมแต่ก็ข้อนี้ก็ต้องตอบเท็จแบบนี้โอเค ทีนี้มาดูตัวเชื่อมถ้าแล้ว ตัวเชื่อมถ้าแล้วให้เราจำแค่นี้ลูก มันจะมีแค่บรรทัดหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือกรณีของบรรทัดที่2นี่ใช่ไหม ก็คือ หน้าจริง แล้วเท็จตอบเท็จเท่านั้นนี่มันก็จะกลายเป็นอะไรคะมีวิธีการจำง่ายๆเนาะก็คือ หน้าจริงหลังหลอก หลอกก็คือตัวเท็จใช่ไหม หน้าจริงหลังหลอก ไม่จริงใจได้ค่าเป็นเท็จ นอกนั้นตอบจริงหมดเลยนี่คือวิธีการจำของเรานะคะ ทีนี้เรามาดูก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อก็เหมือนตาชั่งเวลาเราหาค่าความจริงของก็ต่อเมื่อเนาะ มันจะมีที่ เหมือนกันอยู่2กรณีคือ ครูปุ๊กนะคะก็ให้นักเรียนดูว่า ค่าความจริงของก็ต่อเมื่อนี่ก็คือสองฝั่งของตาชั่งของลูกศรสองอันเนี้ยเหมือนกันได้ค่าความจริงเป็นจริงแต่ถ้าสองอันเนี่ยมันต่างกันก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จแบบนี้โอเค นี่คือค่าความจริงเนาะ จำได้หรือยัง ตัวอย่างนะคะถ้า6เป็นจำนวนคี่แล้ว3หารด้วย2ไม่ลงตัวครูกำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ถ้า p แล้ว q แบบนี้ นะเราก็มาดูประพจน์ p 6เป็นจำนวนคู่จริงไหมก็จริง ต่อด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว3หารด้วย2ลงตัวจริงไหม เป็นเท็จนะคะเรามาดูทีนี้ เฮ้ยหน้าจริง แล้วเท็จ เวลาเราจะหาค่าความจริงอันดับหนึ่งเราต้องดูเครื่องหมาย เครื่องหมายถ้าแล้วกลับไปทีนี้เอ๊ะถ้าแล้วถ้าแล้วถ้าแล้วต้องทำยังไงถ้าแล้วก็คือ ต้องไปดูที่ว่าครูให้ท่องว่าอะไรคะ หน้าจริงหลังหลอกไม่จริงใจตอบเท็จแสดงว่าอันนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จโอเคไหม ยะลาอยู่ภาคใต้ก็ต่อเมื่อเชียงรายอยู่ภาคเหนือครูให้ยะลาอยู่ภาคใต้เป็นประพจน์ P เชียงรายอยู่ภาคเหนือเป็นประพจน์ Q นะคะ ยะลาอยู่ภาคใต้จริงไหมก็จริง เชียงรายอยู่ภาคเหนือจริงไหมก็จริงเฮ้ยเครื่องหมายอะไรก็ต่อเมื่อ แกเครื่องหมายก็ต่อเมื่อครูบอกว่ายังไงคะถ้าสองฝั่งเหมือนกันมันจะให้ค่าความจริงเป็น จริงนะคะแต่ถ้าสองฝั่งต่างกันจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จนะคะนักเรียนอันนี้ก็คือตารางสรุปค่าความจริงเนาะ โอเค บทสมุดเนาะ ค่าความจริงของตัวเชื่อมและนี้ว่ายังไงคะ แล้วก็สร้างตารางมาใช่ไหมอันนี้เป็นประพจน์ P ประพจน์ Q แล้วก็เชื่อมเป็น P และ Q ทีนี้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูมันจะมีหนึ่งบรรทัดที่แตกต่างจากเพื่อนP และ Q บรรทัดไหนแตกต่างจากเพื่อน บรรทัดที่หนึ่งนะคะโอเคยอดเยี่ยมนะคะบรรทัดที่หนึ่ง จริงได้แค่หนึ่งกรณีเท่านั้นนะคะก็คือจริงและจริงเป็นจริงเท่านั้นเนี่ยบรรทัดเนี้ยนอกนั้นถ้ามันเจอเท็จ มันเป็นไงลูกก็ตอบ เท็จทันทีโอเคไหม นี่คือค่าความจริงของตัวเชื่อมและ จริงและจริงเป็นจริงเท่านั้นเจอเท็จเท็จเลยนะคะ เชื่อมหรือประพจน์ P มีประพจน์ P ประพจน์ Q แล้วก็เชื่อมเป็น P หรือ Q อยู่ตรงนี้ P หรือ Q อยู่ตรงนี้เนาะ จะได้เป็นอะไรลูกดูซิดูช่องนี้บรรทัดไหนต่างจากเพื่อนบรรทัดสุดท้ายใช่ไหมคุณเก่งบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายแตกต่างจากเพื่อนเลยนะคะ เราก็มีวิธีการจำง่ายๆของเรานะคะก็คือ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท่านั้นเห็นไหมมันต้องเป็นเท็จหรือเท็จนะ ถึงจะเป็นเท็จเท่านั้นนะลูก เป็นเท็จเท่านั้น ตัวเชื่อมหรือเนี่ยตัวเชื่อมหรือ เจอจริงก็ตอบจริงเลยทำไมว่าอย่างนั้นล่ะลูกเพราะว่าเห็นไหมหรือเจอจริงเป็นยังไงคะก็ตอบ จริงทันทีโอเคไหม นี่คือวิธีการจำตัวเชื่อมหรือต่อมา ตัวพจน์ P ประพจน์ Q ถ้า P แล้ว Q ให้นักเรียนดูถ้า P แล้ว Q ช่องนี้ ข้อไหนแตกต่างจากเพื่อนไหม เพราะอะไรเพราะว่ามันคือ หน้าจริง หลังหลอก ไม่จริงใจตอบเท็จมีแค่กรณีเดียวที่เป็นเท็จนะคะให้เราจำข้อแตกต่างนะหน้าจริงหลังหลอกไม่จริงใจตอบเท็จโอเคไหม ก็ต่อเมื่อครูบอกว่าไงก็ต่อเมื่อเหมือนตาชั่งใช่ไหมลูกก็ต่อเมื่อเหมือนตาชั่งนะคะแสดงว่าประพจน์ P ประพจน์ Q จับมาเชื่อมกันเป็น P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะมันจะมีแค่บรรทัดที่ P และ Q เหมือนกันที่จะให้ค่าความจริงเป็นจริง นะก็คือบรรทัดแรกกับบรรทัดสุดท้ายมี เหมือนกันได้จริงต่างกันได้เท็จแค่นั้นเองโอเคไหม ทีนี้นิเสธคือค่าตรงข้าม ถ้า p มีค่าเป็นจริง not p จะมีค่าเป็นเท็จในขณะเดียวกันถ้า p มีค่าเป็นเท็จ not p ก็จะมีค่าเป็น จริงให้เราจำว่ามันคือค่าตรงข้ามโอเคไหมคะ มาทีนี้ ไหนเราลองมาฝึกดูซิเราเติมกันไปแค่หนึ่งรอบก็พอ อันดับแรกคุณบอกว่ายังไงนะให้ดู มันคือตัวเชื่อมอะไร ตัวเชื่อมและ มาเลยนะคะจำได้ทันทีและ จริงและจริงได้ จริงเท่านั้นเจอเท็จเท็จเลยนะคะ เจอ เท็จ ได้ เท็จเลยนี่อันนี้คือสิ่งที่เรา ได้จำกันมาเนาะจริงระหว่างอะไร P กับ Q ใช่ไหมเราก็มาดูช่อง P กับช่อง Q ก็จะเป็นแบบนี้จริงและจริงได้จริงเท่านั้น เฮ้ยเจอเท็จง่ายมากตอบเท็จทันทีแบบนี้โอเคไหมนี่คือเวลาที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์นะคะ ต่อมาดูอันนี้คือตัวเชื่อมอะไร ตัวเชื่อมหรือเท็จหรือเท็จ ได้ เท็จเท่านั้นนะลูก ได้เท็จเท่านั้น เจออะไรคะ เจอจริง ตอบ จริงเลยเรามาดูเขาบอกว่า P หรือ Q ใช่ไหมก็ให้มาดูช่อง P แล้วก็ใส่หรือแล้วก็ Q ตรงนี้อันแรก P หรือ Q ก็คือจริงหรือจริงเฮ้ยเราท่องว่าไง เท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท่านั้นเจอจริงก็ตอบจริงเลยเจอจริงก็ตอบจริงเลยเจอจริงก็จริงเลยนะคะเท็จหรือเท็จได้เท็จนี่คอนเซ็ปต์มีแค่นี้ง่ายไหม ต่อมามาดูถ้าแล้วถ้าหน้าจริง หลังหลอก หลังหลอกก็คือหน้าหลังเป็นเท็จนะ ไม่จริงใจตอบอะไรตอบเท็จแล้วก็มาดูอันไหนหน้าจริงหลังหลอกนี่บรรทัดนี้ ไม่จริงใจตอบเท็จนะคะนอกนั้นก็จะเป็นจริง นี่เป็นไงง่ายไหมที่สุด มาดูก็ต่อเมื่อยิ่งง่ายใช่ไหมคะเหมือนกัน ตอบจริง ต่างกัน ตอบเท็จ อันนี้เหมือนกันไหมก็ต่อเมื่อ เหมือนกันตอบจริงเหมือนกันก็ตอบจริง ไอ้พวกนี้ตอบเท็จ เป็นไง easy ไหม ง่ายเนาะ ทีนี้หน้าที่ของเราคืออะไรคือบอกว่าให้จดตารางนี้ลงในสมุดให้เราเติมค่าความจริงของทุกตัวเชื่อมที่เราเรียนมาประกอบไปด้วยประพจน์อะไรบ้างประพจน์ P กับประพจน์ Q แต่ละช่องให้เอามาทำอะไรกันอันนี้ให้เอามาเชื่อมด้วยเครื่องหมายและ เชื่อมด้วยเครื่องหมายหรือเชื่อมด้วยถ้าแล้วเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อแล้วก็เชื่อมด้วยนิเสธ ถ้าเอาสอง อันนี้ มาเชื่อมและกัน นะคะจะได้เป็นอะไรจริงและจริงเป็นไง เป็นจริงเท่านั้นนอกนั้นเป็นเท็จหมดเลยนี่ ดูก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อก็กลับมาดูช่อง P กับ Q เห็นไหมถ้าเหมือนกันก็ต่อเมื่อก็เป็นอะไรคะ ก็ต่อเมื่อก็เป็น จริงนอกนั้นเป็นอะไรลูกเป็นเท็จอะไรแบบนี้ทีนี้ดูนิเสธนิเสธนิเสธของตัวอะไรตัว P ใช่ไหมก็ให้เรามาดูแค่ช่อง P ช่อง P ช่องเดียวเนี่ยนิเสธ P บรรทัดนี้ P เป็นจริงนิเสธคือค่าตรงข้ามนิเสธก็ต้องตอบ เท็จ ถ้า P เป็นเท็จนิเสธ P ก็ต้องเป็นจริงแบบ จากนั้นหนูก็มาเติมให้มันครบ เนี่ยเติมค่าความจริง โอเคไหมครูยกตัวอย่างเช่น นี่ หน้าจริงแล้วเท็จหน้าจริงหลังหลอกไม่จริงใจตอบเท็จอย่างเงี้ยตัวเองก็เติมลงมาโอเคไหมคะ อะไรอีกอะไรอีก หรือ เท็จหรือเท็จเป็นไงลูก เท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท่านั้นที่เราเพิ่มมา นิเสธของเท็จก็ต้องเป็นอะไรตรงข้ามเท็จก็ต้องเป็นจริงอะไรแบบนี้โอเคไหมนี่คือสิ่งที่เราต้องจดลงสมุดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะคะถ้ามีใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ เม้นถามใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครูจะตอบเราทุกคำถามเลยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย